เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เกม Free Fire เราก็ได้ re-rank และมาถึงซีซั่นที่ 46 กันแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ผมจะเริ่มเดินทางกันเลยมาดูกันว่าผมจะอยู่ rank อะไรนะครับผม re จาก Grand top 700อ่ะพี่น้องครับผมถัดไปชุบอ๋ออันนี้คือปืนที่ผมแบบว่าทำความเสียหายไปทั้งหมดและก็เล่นเยอะที่สุดก็คือโทกอนนี่ไอเดดเซียนโทกอนพี่น้องเฮ้ย โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนที่ผมเล่นด้วยเยอะที่สุดหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นทีมที่ดีไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็จะมีเพื่อนหมิงนะครับผมแล้วก็จะมีพี่สา top 10 สูงสุดร่วมกัน 60% อ๋อคนนี้เนี่ยคือเล่นน้อยก็เลยแบบเปอร์เซ็นต์สูง ส่วนข้างบน น้องมาร์คจำนวนถูกใจมากที่สุดจากพวกเขาอ๋อเคยมาร์คเนี่ยเล่นกับผมปุ๊บกดไลค์กับผมเยอะ ส่วนไอ้หมิง สายสัมพันธ์ที่ไม่อาจทำร้ายได้ ประมาณนี้ปุ๊บเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมปุ๊บ เป็นยังไง น้องเลมอน ชุบปิ้ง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  โอ้ ฮึบเปิดประตูมา ปั๊บ โชะ ชึบ โอ้โหเหลือ rank Diamond V ครับทุกคนเฮ้ย จึง อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคนดูไปเล่นเกมต้นซีซั่นกันนะครับทุกคนว่ามันเนี่ยจะตึงสักขนาดไหนแล้วก็ผมเนี่ยมีเกมท้ายซีซั่นให้คนดูเนี่ยดูด้วยนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปอัดมาแล้วผมเนี่ยอยากจะรู้ว่าท้ายซีซั่นกับต้นซีซั่นเนี่ยอันไหนมันจะตึงกว่ากันแต่ว่าก่อนจะไปดูท้ายซีซั่นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูต้นซีซั่นกันก่อนเลยดีกว่า
วงฟ้าเลยเหรอครับ ผมไม่ไหวอ่ะพี่
ไม่เห็นมีตัวมาเลย
ไม่มีก็ดีละ
ถ้าตายก็เจอกันใหม่หน้าล็อบบี้อ่ะ
มีพี่
มันจะมีคนลงคาตูหนึ่งตี้นะ
แต่ผมธรรมดาแล้ว ลบก็ลบเลย
ปิ้วไม่เห็นมีเลย
ก็หอดูดาว สารกับเราไม่มีเลยเนี่ย ไม่มี
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้ว
ไม่ได้ใส่หูฟังแล้วพี่มันยาก
นี่ซองใหม่สวย เกม 8
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
ดีกว่าตานี้
ไม่เห็นมีใครเก็บเหรียญเลยวะ
M8 XM8
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ยิงข้างบนดีกว่า
เอาตีนขึ้นเบอร์สี่
เฮ้ย ขึ้น
เบอร์สี่ใครวะ
เฮ้ยมันโดดมาบนหลังคานี่หว่า
เออปล่อยโดนมันเฮียตีนขึ้นเบบี เบบีมีตีนขึ้นเบบี
ร่มหน่อยพี่ พี่เขาร่มหน่อยดิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปล่อยโดนแล้วปล่อยโดนไปแล้วอยู่บนหลังคาวะ มันอยู่บนหลังคา
เดี๋ยวกำลังไป
เฮ้ย
มันหนีได้หมดเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยใจหมด
เฮ้ยผมยิงอะไรวะ
สองตัวพี่สองตัว
เฮ้ยมันลงมาตัวนึงอะ
สามตัวทั้งหมดอ่ะ สวย บนบ้านก็มีอีก
ขอของหน่อย
เฮ้ยของแท้เนี่ยจำชื่อได้อยู่จำช่องได้อยู่พี่ FC มานานแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไอ้เหี้ยไอ้วอเหี้ยไม่ตั้งวะ
โอ้โคตรเยอะอ่ะ
เอ้ย จิตใจตัวเองโง่แล้วไง
นี่ดูนะ ผมจำช่องได้อยู่
ช่องบ้าบอคอแตกอะไรเลิกจำดิ
พูดอังกฤษไม่ได้ โอ้ยพี่โอ้ย
อืม
เจอของแท้แล้วครับ
เอ้ย
นี่เห็นไหม
อีหุ่นยนต์ มึงเลิกดิ
ผมชอบพี่คนนั้นดู stream อ่ะชอบดู stream อ่ะดูตลอดเลย
Double kill.
ไปชุบก่อน
เฮ้ย
เพื่อนชุบใครก็ได้นะที่ไม่ใช่เราอ่ะ
พี่สู้พี่
อ้าวเฮีย น่าจะเลือกไม่ได้แล้ว
โอ้ยเหลือกไม่ได้ยังไง
เพื่อนเดี๋ยวเราลงไปช่วยนะ ใช่หรือเปล่า เหลือตัวเดียว
Triple kill.
โอ้ยพี่โอ้ยของแท้แล้วครับมาแบกผมแล้วเนี่ย
ขอของหน่อย
เหรียญตรงนี้เก็บไปยังวะ เดี๋ยวเก็บเหรียญไปชุบ
ผมชุบก็ได้เดี๋ยวผมชุบก็ได้ผมมีเล่นอยู่เฮ้ยพี่มีตัวอีกพี่
ปล่อยโดน
อยากได้เงินซื้อ item
เฮ้ยหน้าจอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา เฮ้ยหน้าจอ
Quadra kill.
เอา ไอ้เฮียมันจะตีมาอีกเนี่ยตรงที่สูงสูงเนี่ย
เฮ้ยพี่เบอร์หนึ่งโคตรสวยเลยพี่โอ้ย
มาเร็ว
เฮ้ยใจเย็นๆดิใจเย็นใจเย็น โอ้ยโคตรสวยอะพี่เล่นผมชอบมากเลย
Dominating.
มันอยู่บนที่สูงสูงนี่มันจะซ้ำเราแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้ยกำลังไป
มันซ้ำแล้วอยู่ข้างกำแพง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันอยู่บนที่สูงสูงนะเห็นไหม มาร์คขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเราแป๊บหนึ่งทำยากก่อน
<laughs>
ไม่มีเรียนชุบด้วยเนี่ยหมด
ไม่ต้องชุบหลอกฆ่ามันอุ้ยบนเขาซ้ายมือ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ขอของหน่อย
เบอร์หนึ่งกูกลับโดนรอบฆ่าแล้วไง
มันลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
อืม
นี่โคตรตึงอ่ะบอกให้รู้อ่ะ
Unstoppable.
ตัวล่างไปไหนแล้ววะ
มันลงมาแล้วเราไปฆ่ามันเรียง
โอ้มันบิดไปแล้วพี่บิดไปแล้ว
อุ้ยตอนนี้บาเลตคู่เลย
วีซ่าเอาตังค์ทิ้งไว้ให้เบบีฉันหน้าตู้สิ
โอ้เบบีพี่
ไป
ใจเย็น
เอาไม่
ที่คลังแสง
ครับ
ต้องละ น้องเลมอนมีตังค์พันพันละ
น้องเลมอนน้องเลมอน
น้องเลมอนชุบพี่นะฮะ thank you
ไม่ใช่น้องพี่อย่าเรียกน้องพี่
ทำไมอ่ะ
ขอของหน่อย
ไม่มีอะไร
ก็เรียกน้องเลมอนไง
อยากได้เงินซื้อ item
ไม่งั้นให้เรียกอะไรอะ
ตามใจพี่
เฮ้ย
ไม่มีรถไฟพี่ชาย
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเจ๋งมาก
เออ น้องเลมอนเขายิงเป็นลูกขนุนเลย
Rampage.
น้องเรมอน
เจอของแจ็คแบบนั้น
เฮ้ยมีตัวจริงด้วย
มาพี่มีรถไหม
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
ยังไม่
Killing
เลย
หมดอีกเหรอไอ้แค่มันดีดไปว่ะ
spree.
เยอะ
เฮ้ย เหยียบบนหัวมันเลย
Killing spree.
ชิบหาย เฮ้ยมีอีก
โอ้ยอย่าเรียกเล่นเกมก่อน
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยไปครับเดี๋ยวค่อยไปเล่นเกมก่อนครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งใบ้เรา
เล่นเกมกับ
เอ้ยมันไปชุบวงเนี่ย วงหน้าคังอ่ะ
สวย ตอนลำคาญ เกม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
วงอูเรือ เอาไว้
ไปที่คลังแสง
ดูพี่ดิ มันไม่มีอะไรเหลือเลยเหรอวะแถวเนี้ย
พี่ครับพี่มานั่งตรงนี้ผมขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่ชาย
ผมขอถ่ายรูป
<laughs> ขอถ่ายรูปหน่อยครับพี่ชาย FC มานานแล้ว
<laughs> อ่า <laughs> ขอถ่ายรูปก็มา
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่
อืม
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
จริงเหรอเขาให้ถ่ายจริงเหรอ
จริง ใช่จริงครับ FC มานานแล้วดู
เฮ้ยทำไม
รู้
stream ตลอดเลย
ไม่มีใคร
ชื่อช่องเขาชื่ออะไรอะ FC
มาเปิด เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จำชื่อไม่ได้ มัน ผมไม่ใช่พูดอังกฤษได้
อืม ใช่เหรอ
ใช้อยู่ เอาฝรั่ง stream ดูแล้วมั้งบางทีก็เห็นเปิด stream อยู่นะ
ชื่อช่องเขาต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยเหรอ มั่วไปเรื่อยไปเนี่ย
อ๋อ
ไปเรื่อยแล้ว
จำช่องไม่ได้
พื้นที่ปลอดภัยเมื่อพบศัตรู
ไปแล้วเว้ ยวิ ไม่แข็งเลย
เฮ้ยไม่ตาย
ปล่อยโดนไปเฮ้ยมันมีตัวยิงมันด้วย
ฮะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืม
โอ
ในวงชุบนี้ตาย
้ย
อื
ทำไมมันไม่ตายวะ
ม
สวยมันมีอีกอ่ะ
ฮะ
ดาวพี่ดาว
โอ้
ตามไปด้วยตามไปด้วย
ยปืน เบาจังอ่ะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
มามันอยู่ไหนอีกข้างหน้าผมเลยพี่โคตรเยอะอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาอีกทีตัวนี้ดิ โอเคตัวนี้ค่อยดาวหน่อย เดี๋ยวมีเกาะสี่ก่อน
Killing spree.
ไปลุยแน่ รอแป๊บหนึ่งนะ
อุ้ยเหี้ยเม็ดเดียวเลย มาชุบหน่อย
กำลังไปกำลังไป
เร็วเลือดไหลไวกว่ามาสี่เลยอ้าวกูโดนซ้ำ
ดาว
โอ้โห
นี่
Killing spree!
อ๋อมันอยู่หลังวงชุบ
ล้างวงชุบเหรอ
เออใช้ AW นั่งส่องยิงเลย จากเมืองที่เรามา
เห็นละเห็นละ
พี่ก็ว่าพี่โดนยิงตายได้ไงวะมัวแต่ดูข้างหน้า
ข้างล่างเรามีอีกปะวะ ชุบผู้สาวไปแล้วกัน
ตัวเดียวนะแต่มันยิงเจ็บ
ผู้สาวครับ
จัดเลยเม็ดเดียวหลับอ่ะ อุ้ยน้องเลมอนขอบคุณ
เกิดมาไหนครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
นะ
<laughs>
น้องเลมอนชุบกระจายอ่ะบอกตรง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จริง
พี่คนนั้นผมดู stream พี่อะเห็นผีเก็บตีตลอดเลยนะ
ใช่วะดู stream ใครวะ
เอาทำไมหน้าจอหันไม่ไปวะ เอ้า
ว่าไงครับ
มึงรั่วปะเนี่ย
เจ็บมากพี่
เจ็บมาก
เบบีความมือมีตัว
เห็นแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
บอกบอยนู่น
โอเคดาว
รู้แล้ว
กูดีดมาทำไมวะ กูไม่เห็นเจอใครเลย
โอ้โห ถ้าจับเอเคนั้นล่วงไปแล้ว
ทำไมเขายิงกันให้ยิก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 ตัว อ๋อมันดีดไปไหนมันดีด
โอ้มันบีบไปแล้วพี่
เหรอ
มันไม่โดน เฮ้ยมันบีบไปแล้ว
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ๋อไอ้
เกมนี้
ที่รถเนี่ยที่ต้นไม้เนี่ย
Killing spree! Killing spree!
ตาวะละ หมดตี้เลย
<laughs> ได้ยินแค่ตอน
ไอตัวซ้ายมือนี้มันตุ้ยยังอ่ะ
ซ้ายมือตายหมดแล้วมั้ง
มันอยู่ไหนกันอีกนะ
หมดแล้ว
เสียชีวิต
โดน
คนละตี้
วงกันหมดเลย
ก็ไปหมดละ
ขอของหน่อย
มีคนลอยนะเนี่ยเห็นด้วย เล่นนกว่ะ
มึงไม่ตายพี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืมเนี่ย อืม
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาไอ้เหี้ย กูระเบิดตัวเอง
สวย
อ๋อ อ๋ออ๋อกูจะหลับ
เหลือสองตัว
ขอของหน่อย
วู้ฮู้
มาดิครับ ไปไหนอีกครับ
บูย่ามาแน่
หมดหรือยังครับ
ยังตรงบ้านเขียวเนี่ย
ไหนวะ
รอยเท้ารอยเท้ารอยเท้า
รอยเท้าขึ้นแล้ว
บนบ้านไหม
อืม
พี่ขึ้นไปเลยพี่พี่ชายขึ้นไปครับ
พี่ชายขึ้นมาแล้วครับ
มันอยู่ตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันมันเลยวะ
ยูฮู ได้
สวย
อีกตัวนึงอ่ะ
ตัวสุดท้า
เฮ้ยนี่
ย โอ้เรียบร้อย
เอ้ย
ตัวสุดท้ายสุดท้าย
หาคิวเลยพี่
สวย
เธออย่าไว้ดูเองฉันอุตส่าห์เอาตัวเปิดจุดมา
เออไม่เป็นไรเกือบได้15 คิวอ่ะพี่
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบื้องหลังก่อนที่เราเนี่ยจะได้แชมป์เกมแรกนี้มานะครับทุกคนคือมาตาแรกเนี่ย ไปเลย13มาตา2ไปเลย13แล้วก็มาได้ที่1แล้วก็ไปกด41นะครับผมแล้วก็ไป กด41อีกรอบนึงแล้วก็ไปกด41อีกรอบนึงแล้วก็กดออกแล้วก็มาถึงเกมที่เราได้ นะครับผมเล่นมามัน 6-7 ตา ถือว่าต้นซีซั่นเนี่ยก็อ่าวเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะตึง แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมท้ายซีซั่นนะครับทุกคนบอกเลยมันแน่นอน24 Eliminate
รีโหลด ผีมันหนหวย หนหัวเด้อ แล้วมันหลุดเลย
ก็ผมไม่มีตัวเลย ผมไม่คิดเหรอ
อืมมันได้แบบ นี้ก็ได้ อืม
Double kill.
Help me please help me please
เอาเอา
ลม ลมพัดลม
เอ๊ะ
ข้างบนมีตัวปะวะ
โอ้โหมันติดนี่ว่ะ
อืมหน้าจอเพื่อนไม่ค่อยจะไปเท่าไหร่ ซื้อไหมซื้อไหม
โอ้โห
Triple kill.
เห็นมาก
หวานเจี๊ยบ
Quadra kill.
มีอีกสองว่ะกระสุนไม่พอ เฮ้ยมีอีกตี้เลยนะเนี่ย โอ้ยต้องไปเหลี่ยมนี้ว่ะ โฟก้อนคู่ไปเลย
อืมอืม
โฟกอนคู่
ย่องไปเปิดมันดีกว่า สูตรลับทางราชกือ ยังไม่รู้ทุกคน อันนี้มันมุดเข้าข้างล่างแล้ว แล้วก็ข้างนอกหนึ่งคน มีสลิงมาข้างหลังหนึ่งคน
อืมอืมอืม
นี่ป้ายป้าตัวหลุด
อืม วงแดงวงแดง พอมีรถสปอร์ต
Dominating.
อึ้งเลยอึ้งเลย ป้างงเลยเอ๊ะมาจากไหนวะ
อืมอืมอืมเอาเหรียญไว้หน่อย หนูจะไปแล้ว
โอ้มันชุบกันแล้วเว้ย
หนูจะไปดูลาดราวข้างบน
มันไม่ยอมมาเล่นกับเราอ่ะ
ขอบคุณนะ
เอาไว้กับพี่ก็ได้นะเหรียญอะ
ไว้ ลองมาดูลาดราวข้างบนว่ามีตัวหรือเปล่า
ขอบคุณนะ
อืมไม่มีเหรออย่าเพิ่งนะใจเย็นนะ
ผมรอโถม4คนเลยเหรอวะ
ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ อีกรอบหนึ่ง
อืมมีตัวผม
อีกรอบหนึ่งไม่ค่อยชัวร์
Unstoppable! Rampage!
ของอยู่ครบ
ไม่ต้องงงน้องพี่ปิดทางไว้แล้ว รูนี้พี่เซียน เซียนเดชยังไม่รู้จักเหรอ
เชียนเดช
อุ้ย
มาได้นะ
อุ้ย
พี่มาได้นะ ลงลง รอบนึง
หมด
มาแล้ว
ลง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 มาได้
แต่ตัวชิวๆ
เอาตุ้ยเอาตุ้ย
โอ้ผมโดนจักอะไรนี่
ไหวไหมน้อไหวไหมน้อ
อยู่ตรงไหนคิงอยู่ชิดเลยปะ
เนี่ยสองตัวเลย
พี่ไปช่วยได้พี่ไปช่วยได้รอแป๊บ แค่ไม่ตายพอ
เฮ้ยมันดาวที่อื่นอ่ะพี่เดช
ไหนวะ ก็อยู่ใต้บ้านเองนี่ว่ะ
มันดาวใครไม่รู้ใช่ใต้บ้านผมตัวนึง
ขึ้นไปละ
แต่มันดาวที่อื่นอ่ะเพื่อนมัน
เอาหนึ่ง ซ้ำหน่อย
Killing spree!
เพื่อนมันดาวที่อื่นนี่ไงขึ้นท้าแล้วพี่
ตรงกำแพงอะเหรอ
เฮ้ยหลังพี่เดช
มาแล้ว
มาแล้วเนี่ยคิดแล้ว ดาว
สวย
รถสปอร์ต
แต่มันมี3ตัวดิ นี่ไปเอาตัวนี้ดีกว่าคิง เฮ้ย
ไปละ
ไหนอ่ะ
อยู่ริมคลองอยู่ริมคลอง
เดี๋ยวหนูมาละ
มัน
ขอของ
เฮ้ย
ยิงพี่ละพี่
หน่อย
ข้างล่างก่อน
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่
เฮ้ยมีอีกนะ พี่เดชตัวไกล ตัวไกล
Killing spree!
ตัวไกลตรงไหน
นี่ไง
มีข้างหลังทางนู้นอ่ะทางที่มันมาเลย
โอเค
โอ้
ทาง อยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นตัวมัน
ตรงแท่นดีดตรงแท่นดีด อยู่ตรงกำแพงอ่ะ
กำแพงมีนะพี่เดช จะดาวเจ็บมาก
พบศัตรูแล้ว
น่าจะตัวเดียวกันมั้ง
140 140กว่า ไม่ตุย
ไปเราดันเลย
มีคนมีตัว
โอเคพี่
เดี๋ยวพี่ใช้ประตูวาร์ปไป
เฮ้ยมันจะถอยมันจะถอย วิ่งอยู่
วางประตูวาร์ปแล้ว
ในบ้านพี่เดชในบ้านเล็ก
ไอ้น้ำตาลไม่ต้องมา
โอเค
บ้านเล็ก
น้ำตาลไม่ต้องมามีพี่
เห็น
โอ้โหอ้าวสองตัว
หายแล้ว
เอกไม่รอพี่อ่ะน้องเอ้ย
ผมนึกว่า มันคนละตัวเอ้ยมันตัวเดียวกัน
เองลงที่เดิมเลยลงที่เดิมเลย
โอเคพี่
เดี๋ยวหนูเคลียร์มือข้างล่างให้
อุ้ยไอ้เชี่ยจะตาย
โอ้โหมันยิงผมเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มันรู้อ่ะเอาลงตรงพี่พอดี
ไม่เป็นไรเองก็รอให้พี่
มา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 ได้มาได้ปลอดภัยปลอดภัย
ไหน สวย
ปลอดภัย
มันมานะคิง
ขอบคุณ
ปลอดภัย
ซ้ายมาแล้ว
นะ
จะดาวพี่เดชตรงนี้
มาแล้วครับรู้แล้วผมมาแล้วครับ
เชื่อนอน
ดาว
ได้ไหม
Killing spree.
ดึงผมเลยพี่
มีใครชุบน้องคิงให้ลอยมาหาพี่ได้ปะ
มันไกล
ดาวดาว
โอ้โหไม่ถึงว่ะ
โพด
พี่ไม่ได้หรอกพี่เดช
Killing
ดาว
เพราะว่า
spree.
สามแล้ว
พวกพี่อยู่ฝั่งนี้กัน พวกพี่อยู่ถึงฝั่งนี้กัน
ไกลเกินอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยเอ้า
Killing spree.
ใครมันมือบอดกับระเบิดไปทั่วว่ะ
พี่เดชเดือดจัด เอาเรื่อง
ไม่รถอยู่ข้างนอกอ่ะเสียใจนะ
พี่เดชซื้อที่เปิดคลังให้หน่อยร้อยเหรียญอะมาเปิดให้ผมตรงนี้หน่อยเอาเปิดแล้วนี่หว่า
คิงมันเปิดไปแล้วลูก
<laughs> ผมรั่วอะไรวะเนี่ย
หนูจะเปิดอะไรอีกอะ
อืม
รั่วจัดรั่วจัด
มันน่าต้องลอยมานะมันไปไหนวะ
รั่วจัดอ่ะโอ้
ของตรงนี้
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน รถค่อยรถค่อย
ผมกลัวตุยน่ะ
อืมมีตัวชุบวงก็
เฮ้ย มันชุบวงว่ะ ไปหาก่อน คิงมารอซ้อมพี่หน่อยคิง
ผมอยู่ไกลอยู่นะพี่
เออก็วิ่งขับรถ
ทางนั้นเด็ด
เหลือพี่ซอน
มา
จ๋า บนหอมันดักอยู่นะ
ได้ได้พี่มีรถอยู่
เดี๋ยวพี่ไปหาไล่คิวเขากัน
ขอของหน่อย
อืมอืม
ไปหาพี่เดชกันเอารถเขียวเหมือนกันด้วยเอา ไป พี่ขับรถดูทางไว้เนี่ย
ตายตายตาย
ตอนนี้ มีอาการเล็กน้อย
อ่านะครับผม
ถึงปานกลาง
Killing spree. Killing spree.
เกิดแค่สองเองเหรอวะ
โอ้โหย มีกระสุนสลิงอยู่สองนัดอะ
มีตัวนะ
ไปซื้อไง100
ข้างล่างข้างล่างมีตัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีตัวมาพี่เดช
ไหนอะ
ล้มละล้มละมีตัวอยู่บนหอนะพี่เดชมีตัวมาชาร์จพี่
เอา
นั่นไง
นี่ไงตัวชาร์จอะพี่เดชเห็นไหม
เห็นละ ยิงเลย
สองตัวสองตัวครับสองตัว
กดกด
น้ำตาลโคบมาหน่อยดิตรงเนี้ย
ขอของหน่อย
โคบฟรีอยู่
สวย
เดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวพี่ลงเอาหลังให้
อืม
เฮ้ยมันยิงผม
เจ็บมากดาวหนึ่ง
สวย
พันยาอยู่พันยาอยู่
อะไรพี่เดช คาถาเพลิงแล้วโดน30
ดาวดาว
สวย
เอ้ากูไอ้ ไอ้ ยังวะ
มีอะไรของอ่ะมีของไหม กระสุนสลิงหมดแล้วไปซื้อก่อน
Killing spree.
ที่พี่เนี่ยมาพี่ไม่ได้ใช้ ไม่ค่อยได้ใช้
ก่อสี่คิงก่อสี่สมนี้ก่อสี่
โอเค โอเคครับ
มีอีกบ่มีอีกบ่
กระสุนสลิงที่มี40
น้ำคิงเนี่ย
นัดอะ
เนี่ยมาเอาตรงเนี้ย
ผมได้แล้วพี่
ผมจากศพมา โอเค
มาเอา ใช้แค่ขั้นต่ำ10 นัดพอ
ไม่มีคนอยู่ในโรง
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
กลั่นอะ
ลง
นั่น
เลย
กัน
โอ้ยดักสลิงด้วย
เออน่ะขึ้นโดนแล้วน่ะ บนหัวพี่ซนเลย นั่น
เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะ
มาชุบก่อนมาชุบก่อน
รอตามพี่เดช
ไม่มีตัว
เอ้ยพี่เดช
เฮ้ยคิงตั้งวะคิง
หลัง
คิงตั้งวะอีกตั้งวะอีก
ไอ้ไว้
กรอบพี่หายเลยว่ะขอกอสีได้ป่ะคิง
เฮ้ยโอ้โหข้างบนพี่เดช บนเมืองเกาะผมก็ไม่มีแล้ว
สวยละ
ขอบคุณนะ
โดนลงกันยิงอ่ะ
เฮ้ย
เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ปั๊มยาก่อนก็ได้เองเปิดปั๊มยาไป
ไปแล้วพี่
ข้างหลังมา
ไปแล้วพี่
ใช้ skill ค้นหาและ
หรอ
มานี่มานี่มานี่คิงถอยมา
ทำลายเลย
มัน
เล่นตัวหลังเลย
นี่หว่า มันถอยมันถอย ยัดมันยัดมันยัดมัน
เอาเลยพี่เดช
มึงจะไปไหนของมึงวะ
ตู้แล้วนะ
เอาเลยเอาเลยเลยหนูไปนะ
เอาเลย
เจ็บมากดาว
สวย เฮ้ยมันชุบพี่เดชมันชุบ
อยู่กับพี่โซนมีปะ มีไหม
คาถาเพลิงเอาไม่โดน
เต็มเลยบ้านตรงเนี้ยมีเหรียญ500เนี่ย
ไหวไหมพี่ได้ไหม
ชั้น
เจ็บเจ็บเจ็บ
ว่า
500
ดาว
สวย
Killing spree.
วงจะแดงแล้วนะพี่เดช มีรถอยู่ข้างบน
รถอะไรอ่ะ
รถสปอร์ต
โอเค
สปอร์ตติดรถสปอร์ต
เฮ้ยไอ้เหี้ยนอก
อ่า
ติดอ่ะ
วงยิง
ติด โอ้ยข้างล่างพี่เดช
ไม่รู้อ่ะต้องลองขับดู
ล่างซ้ายอะตรงหินอะหินเล็ก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ดาวพี่
เออ
เฮ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้ายยิงซ้ายยิง
ซ้ายบน
ติดปะ ยิงมาคิง เร็วคิง
ติดพี่ไม่
หนึ่ง
เออ
มันกองอยู่
ยาใหญ่ผมหมดแล้วนะเนี่ยยาใหญ่
เข้าตรงนี้ก่อนได้อยู่มั้ง
ขวานี้มี
ข้างหน้าพี่เด็ด
เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก โมโคเจ็บมาก
เฮ้ยมันต้องวิ่งอีก
ผมเอาเป็นชุบไวมาดีกว่า
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะ เฮ้ยเอากอสีมา กอสีมา เห็น
โอเคพี่
ยังมีสลิงอยู่ใช่ป่ะตอนเนี้ย
โอ้ มีอยู่พี่มี26นัด
เอ็งไปเอ็งยิงสลิงไปตรงสลิงอ่ะยิงสลิงไปตรงสลิงนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มา
โอเคพี่
แล้วเอาตัวซ้ายเอาตัวโมโคอ่ะ
ซ้ายซ้ายตายแล้วพี่
ไปไหนแล้ววะ
ตุยแล้วตุยแล้ว
มันตุยได้ไงวะ
ข้างล่างหรือเปล่าพี่เอ้ยล่างขวา
นี่ไปต่อไปต่อมาเชนนี้มาเชนนี้ เฮ้ยมันจะโหนสลิงกับมันจะโหนสลิงมาเนี่ย เราต้องกดเชนนู้นไว้ก่อน เจ็บเจ็บ
อืม ก้อนหิน
เราต้องพยายามอย่าให้เคียนนู้นมาชิดอะคิงเองดูไว้นะ
โอเคพี่ไปดูหลังเลย
น้องตาลมีตัววิ่งเข้าวงจากฝั่งตรงที่พี่ตุยนะ
ข้างล่างวะ
อ่า
คิงไปข้างล่างคิง
ไปข้างล่างเหรอพี่
ไป
ก้อนหินก้อนหินก้อนหินระวัง
ข้างหลังตรงเคนเหลืองมันลงไปแล้วนะมันลงไปซ้าย
ระวังข้างหน้าพี่อ่ะ
ซ้ายไกลเลย
ตัวนี้น่าจะลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ข้างหน้าพี่มีตัว
เจ็บมากคิงตรงหินเอ้ไม่ใช่ตรงต้นไม้คิงต้นไม้
ใช้ skill ค้นหาและ
อ๋อเจอแล้วพี่
ตรงโมโคอ่ะ
ทำลายเลย
จอเล็กคิง ตายตายตาย
สวยพี่
เราจะลงมาชุบพี่สนนะคิงยิงลงมานะคิง
เอาผมลงมาด้วยอ่ะ
มาเลยมาเลย
ผมอยู่ข้างบนอ่ะ มันดึงอยู่พี่
ตรงนี้ดาวตรงนี้ดาว
สวย เฮ้ยข้างนอกมีพี่
พี่ชุบไปละ
ข้างนอกมาคิดแล้วพี่เด็ด
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ผมชุบได้ผมชุบได้
ยืนยืนยืน
เฮ้ย จะดาวพี่เด็ด
เจ็บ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  ยืนไว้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 
ของหน่อย
ตัวลงมีตัวลงไปซ้อนอ่ะมีตัวลงไปซ้อนตัวยิงอยู่อ่ะ
ยาใหญ่ไม่มีอ่ะ
อยู่บนหลังคา
ดาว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 
สวย
Killing spree.
ผมขอ
ไม่มีคนชิดเรา
ชุบได้ชุบได้
ใช้ skill ค้นหา
สองคน
ได้เงินซื้อไอเทม
และทำลายเลย
ตายหนึ่ง
Killing spree.
หลังคาเลยได้ยังบนหลังคาได้
Killing spree.
ลงหลังคาได้อยู่มั้ง
ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้วไอตัวนั้นแหละหมดตีแล้ว
อยู่ตรงไหนอีกวะ
อยู่ตรงเคนตรงเคนชั้นลอยเคนชั้นลอย
พี่ซื้อกระสุนแป๊บ คิงเองซื้อโดน 100 เปิดหน่อยคิง
skill cooldown อยู่
โอเคพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงเคนลอยเนี่ย
มีศัตรูอยู่ใกล้
โดน
โอเคโอเคเคนลอยนะ
จ้ะเคนลอยสามตัวครับ
มันมองเราอยู่เหรอตอนนี้
โดนเอ้า โดนผมหายไปไหนวะ
ฮะ
มันมองเราอยู่เหรอ
ใช่มันรอหลอยเราอยู่
คิงทำไมซื้อนานจังน้องแค่โดนอันเดียวเอง
เอ้าโดนผมหายนี่ไง
พี่ตั้งประตูวาร์ปให้ เดี๋ยวเราไปพร้อมพี่นะเราไปพร้อมพี่นะ
วางประตู warp แล้ว
โอเคพี่
นี่ไงเหลือตัวเดียวแล้ว หรือว่ามันนั่งวะ จริงๆมันน่าจะขึ้นนะ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย คิงยิงสลิงกันได้ปะนั่น
แต่ตัว
อ๋อเจอ
ดาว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 
เจอพี่
คิงมีตัวขึ้นไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
คิงยิงโมโคคิง
Killing spree.
เจ็บอยู่นะ
ฉันปัดฟ้า
จะดาวพี่เจ็บ
ดาวคิงดาว
สวย ตรงไหนอีกอะ
ตัวไกลตัวไกล
Killing spree.
โอ้
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่เองน้องพี่เอง ไหนวะ
ไหนอะอ๋อ
อ๋อ ตาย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 
เจ็บแล้ว
เออ
นี่ไงตามติดอะ ตามติด ตามติด
ขอเกมแบบนักแข่ง
<laughs> เดือดจัดโอ้โห24ดิน
สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะครับทุกคนใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์และอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์กันมาไว้ด้านล่างเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย